อ๋อ ใครไม่ชอบปล่อยผ่านไม่ต้องดราม่านะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสุริยันบารมีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะครับตามต่อครับสูตรเทียบชุดวัดใจ ศุกร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกแปดครับวันจันทร์เนี่ยเข้าบนวันพุธเข้าบนครับแหมนะเสียดายนะบอกว่าสูตรนี้เป็นสูตรเทียบชุดวัดใจซึ่งล่างอย่างเดียวบางท่านบางคนเห็นแล้วว่าพฤติกรรมของสูตรเทียบชุดวัดใจมันมาบนบ่อยมากเลยแต่ก่อนเนี่ยเข้าล่างเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นออกบนซะงั้นนะครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับจันทร์เข้าบนวันพุธก็เข้าบนแล้ววันศุกร์เข้าล่างอย่างเดียวนะครับเอาเป็นว่ามันเข้าอยู่ทั้งอาทิตย์นั่นแหละแต่ว่ามันไปบนทั้งสองนะครับแล้วก็มาแค่หนึ่งก็คือล่างนั่นเองส่วนอาทิตย์นี้ครับวันจันทร์ที่ผ่านมาสิบสามตุลาคมเข้าบนครับเก้าสี่ห้าหกส่วนวันพุธวันที่สิบห้าตุลาคมวันพุธเนี่ยเข้าบนอีกแล้วนะครับเก้าหนึ่งห้าสอง ห้าสองเนี่ยไปบนนะครับมันมันเข้าบนน่ะอืมมันเข้าบนไม่ใช่ล่างอ่ะซึ่งวันศุกร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมนี้จะเข้าบนหรือเข้าล่างครับพี่น้องครับไม่รู้ว่าจะเข้าบนหรือเข้าล่าง <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับท่านที่มาดูนะครับโหเลขเยอะเกินไปละแอดบอกเลื่อนผ่านไปเลยครับไม่ต้องดราม่าว่าเอ๊ะทำไมให้เลขเยอะซึ่งมันเป็นสูตรเทียบแต่ละอาทิตย์เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับบางอาทิตย์ก็น้อยบางอาทิตย์ก็ได้น้อยสิบกว่าคู่บางอาทิตย์ก็ไม่ไม่ถึงสิบนะครับบางอาทิตย์ก็ประมาณนี้อะไรยี่สิบเลยมีตั้งยี่สิบคู่แล้วแต่ช่วงนะครับช่วงบางช่วงก็ได้น้อยบางช่วงมันเลขชนกันครับถ้าเลขชนกันผมก็ตัดออกแต่ถ้าเลขไม่ชนกันผมก็เอามาแบบนี้เลยทั้งหมดผมไม่ตัดทิ้งนะครับเอามาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามสูตรนี้นะครับสูตรเทียบชุดวัดใจนี่เอามาให้ดูทั้งหมดเลยว่ามีตัวไหนบ้างแล้วก็ไปคัดเอาเองหรือจะวัดใจว่าไปทั้งหมดยกแพ็คก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าในสูตรเทียบชุดวัดใจนี้แม่แม่ป้าป้าที่ดูอยู่นะครับจะไปทั้งหมดก็ได้หรือจะไปแค่บางบางตัวที่เราชอบก็ได้เอาสูตรนี้ไปเทียบกับสูตรอื่นๆที่แม่แม่ป้าป้าดูอยู่หรือครูบาอาจารย์ท่านอื่นๆให้มาก็เอาสูตรนี้ไปเทียบตรงกันหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าตรงกันก็เน้นๆกันไปนะครับสำหรับพี่ๆแม่แม่ป้าป้าที่ดูอยู่ชอบตัวไหนในสูตรนี้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับสำหรับสูตรเทียบชุดวัดใจดีนะครับเอามาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเลือกด้วยนะครับเอาเป็นว่านะครับจะมาหรือไม่ก็รอลุ้นในช่วงเย็นของวันศุกร์นี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดติดตามกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสุริยันบารมีขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคถูกหวยรวยเบอร์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับชอบตัวไหนในชุดนี้อ่า ใครไม่ชอบปล่อยผ่านไม่ต้องดราม่านะครับ